นี่นะคะเรากำลังจะ ออกเดินทางนะคะ หลังจากที่เรามาเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาที่เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่เราจะพาน้องหอมไปเที่ยว จะไปเที่ยวไหนคะ
คาเฟ่อาจจะ
คาเฟ่ไอศครีมที่ไหนอะ พัทยานะคะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ ไอติมยักษ์นะคะ มาไกลถึงพัทยาล่าสุด ถึงแล้วเขาบอกว่าถึงแล้วสิริบอกว่าถึงแล้ว กินไอติมแวะกินไอติม ว่าไอติมโคนจ้า แต่คือว่ารถเยอะมาก นี่จ้ามาถึงแล้วถึงที่ไหน คาเฟ่ไอศครีมนะคะ นี่เรากำลังจะเดินเข้ากันนะคะ อ่ะเดินเดินเดิน พาเด็กน้อยมาเที่ยว อ่า ผู้ปกครองนะคะ คือคุณแม่จะ คือแบบว่าคนเยอะมาก นี่ ทางนี้ทางนี้ คือแบบคนเยอะมาก นี่นะคะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยคือแบบ ไอติมยักษ์จ้า อ่ะ โล ไปสิ เดินไปเลย
ไป
นี่เด็กน้อยอยากมาดูไอติม
เดี๋ยวรอพี่เลย
แดดร้อนมากแม่ คือแบบ นี่คือแบบ โหไอติมยักษ์ นี่นะคะ คาเฟ่ไอติม อ่าทักทายกล้องหน่อยเร็ว บ๊ายบายก่อน นี่จ้าพรีเซนเตอร์ไอติม
ต้องใส่
นี่ ชิง คือบอกเลยว่าไอติมเยอะมาก แล้วก็คนเยอะเช่นกันนะคะ แล้วก็แดดแรงมากๆนะคะ
นี่ยืนตรงกลางทำท่าสวย
นี่เด็กน้อย เต็มที่ไปเลยลูก เออ คือแดดแรงมากนะคะ ทำอะไรนะคนนั้นอะ มาคาเฟ่ติมทำอะไรเรา ไปซีหอมไม่ถ่ายรูป นี่ค่ะ จะไปไหนกันครับ จ้าน้องขึ้นไปแล้ว ไอศครีม เอาพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ โบกมือให้กล้องหน่อย อ่าทางกล้องช่างภาพ นี่เหมือนทริปพาเด็กมาเที่ยว นี่น้องเด็กน้อยเล่นอะไรกัน นี่นะคะ คือจบทริปการเที่ยว อ่า ไอศครีมยักษ์นะคะ ได้อะไรบ้างจ๊ะ ได้รูปเป็นร้อยรูปเลยล่าสุด
ต้นหอมดูโดนัท
ต้นหอมได้ รูปเป็นร้อยรูปเลย
นี่ไงหอมโดนัทนี่ไง ถ่ายเปล่า
อ่า ถ่ายโดนัทหน่อยเร็ว
ไปโผล่มาจากโดนัท
คือแบบแดดแรงมากทุกคน อ่า เด็กน้อยเซลฟี่จ้า แล้วก็พร้อมกับตากล้องนะคะ อ่ะ เด็กน้อยเซลฟี่ อัดอยู่ในโดนัท อ่า แล้วดูสภาพตากล้อง นั่งอยู่กับพื้นจ้า <laughs> อ่ะยังไม่จบกันอีกเหรอ โอ้โห ลงทุนสุดๆ อ่า ขอแม่รูปหนึ่ง ขอแม่รูปหนึ่ง ได้ยินไหม ขอแม่รูปหนึ่ง แม่จะไปตั้งโปรไฟล์ Facebook นะคะ <laughs> พี่หอมมานี่ พี่หอมมานี่ แม่จะถ่ายรูปแล้วออกมา <laughs> มาถือกระเป๋าให้แม่หน่อย แม่จะไปตั้งโปรไฟล์ Facebook อ่ะ คุยกับกล้องก่อน ได้รูปกี่รูปวันเนี้ย
หลายรูปเลย
หลายรูปเลย สวยป่ะ สวยป่ะที่เนี่ย มีอะไรบ้าง
มีไอศครีม
ไอศครีมเยอะเลย
แล้วก็มี บ้านแบบไอศครีมแล้วก็
บ้านแบบไอศครีมด้วยอ่ะกำลัง กำลังจะกลับแล้ว เราก็ซื้อไอติมไปหนึ่งถ้วยนะคะทุกคนนี่
บ๊ายบาย
อ่า บ๊ายบายก่อน นี่นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ